สบายดีเด้อพี่น้องมิวกี้
มา
มิวกี้มาสอดเทียงนามันเขาก็มาฮอด
มากินบ่ข้าว
มาตอนเช้ามิวกี้ตื่นนอนมาแล้วก็พามาเลยก็สายตื่นแล้วแต่ว่ามิวกี้ตื่นสายเพราะกลางคืนเพิ่นลุกมาลิ้นเด้
เนี่ยพี่น้อง
มานอนเอาตอนเช้าเพิ่นก็เลยตื่นสาย
เลยเหรอ
กินข้าวอยู่
กินข้าวเช้า
ข้าวกับขัวมันขนุนน้อยหนึง
ขนมเขาให้น้อย
กับเป็นเยืองกูตาดีได้ยะ กระป๋องยังได้
เราไปเยื้องแล้วเนาะ พอได้กินอยู่ดอก
คงบ่เห็นหงตาบ่ดีเอียงกระป๋องน้ำมือยัง
ก็เจ้าเอาให้คนเที่ยงใกล้เอาให้พี่น้องเอ้ย เขาไปเยื้องแล้วเขาแบ่งให้พ่อเพิ่นตาบ่เห็นหุ่ง
เป็นเครียด แม่ก็ได้สามถ้วยสี่ถ้วย
ออกมาหาเก็บเอาเครือคืนแล้วก็เมื่อดอกบ่ได้อยู่เฮิงดอก <coughs> เพราะว่าพ่อเพิ่น พ่อมิกี้ไปข้างนอกเนาะ ให้พามาตอนเช้าตอนแรงก็มาค่ำคู่มื้อเด้พี่น้องก็จะมาตอนแรงก็เลย มาตอนเช้า พามิกี้มาหาลิ้น กินได้แม่นางเข่าลองป้อนดูเฮ้ย
กินอ้วงเหี่ยวโขงเอาเมื่อ
<coughs> โอ้ยม่วงเหี่ยมันเดียวน่ะปันกินพละหน่วยกับเฮาไปหาเลาะม่วงเลยเลยนี่
มันไข่
มักม่วงในสวนทำมันหล่นเด้พี่น้องหน่วยใหญ่แต่ก็ยังหล่นเนาะ เขาว่ายันยางมันลายแล้วก็พ่นบ่หำมันน่ะมันหล่นติล่ะ
มันไข่
ไปเจาะเบิ่งม่วงโตน
ขี่โน่น
แม่พอไซสั่งเอาแม่บุแดงก็ได้บ่ได้ขี้ข้านแย่ แย่เอาแม่มันนะพี่น้องเพิ่นจะกินกับผักกระโดน
ก็แย่ค่ะ
ขี้ข้านแย่มันอยู่สูงพู้
แง่เอามันก็ได้
ไปหาอัน
งามบ่ได้แล้ว
ห้างแถวต่ำๆมันก็บ่ค่อยมีห้างน้อยก็ เลยเอาแม่ไปกินส้ม มิวกี้สบายดีจ้า มิวกี้ มันจะกินหนะคือไวแท้ๆมันกินหนะคือทุจ้าทุจ้าแบบอยู่บ่อยากกินแล้วบ่สนใจ ลิ้นในมะขามอย่าไปอมเด้อลูกคาคอผู้นี้ก็บ่อยากเข้าปากไปได้แต่ก็ต้องระวัง ถ้าบ่ใช้นี่แวบเข้าปากเลยนะคะ
ได้ปะ
จ้างเพิ่นต้องมี ซอสสิใส่จักหน่อยน้องมิวกี้
เข้าหาเขาบอก
กี้กินไข่ต้มเมื่อกี้
ต้มไข่เตี้ย
อืม
เข้ามาเขากับผมอยู่กินหมาก็ได้
ห้อยพระใส่คอก็เหี่ยเหี่ยเบิดเลยเมื่อกี้ พระองค์น้อยก็เหี่ยเรือองค์หนึ่งที่อันว่าอัน ปีที่แล้วถือหลวงตาเพิ่นมาอัน ญาปู่ญาทานอันหนึ่งเพิ่นเอาให้ก็เฮ็ดเหี่ยอีกแล้ว เอ้าเกาขาบัดนี้
นั่งนี้ดิ
ปลามันก็บ่ยากเลยค่ะปลา ขายดี
น้ำแห้งจิบกขักละบันเนาะ บักดอก กินข้าวดีดอก เอ้ย
นี่ก็กินข้าวไม่ดอก
กระบอกกระบาบ มาอยู่เฮือนหั่นนะกินข้าวกับต้มปลาทูบ่ดอก อยู่หน้าผัดแห้งหิวโหยบ่ดอก
ว่าเท่านั้นนะ
มันบ่แซ่บน้ำปลาก็บ่มีให้มัน น้ำปลาก็เบิดปกติถ้าบ่มีหยังกินก็สิดน้ำปลาใส่
กินให้หมดเด้อไก่ที่นั่น
อยู่เฮือนผัดชาวแพนซื้อปลาทู มาต้มปรุงรสแล้วก็คลุกใส่ข้าวให้กินดิ มันยังลูกมันยังแม่ไปเบิ่งมะม่วงก่อนเด้อ กูไก่น้อยกินน้ำยุบๆอยู่ โอ้ภาพสั่นเนาะพี่น้องเวลาเฮาบ่เปิดกันสั่นเลยมันสิแจ้งนะเวลาเฮาเปิดกันสั่นแล้วภาพมันมืดๆแล้วก็บ่ชัดเด็กก็เลยบ่ค่อยเปิด มื้อนี้วันศิลเก็บดอกไม้มื้อเลยก็ ตอนแรกผัดบ่มีเวลาไปเอาได้อยู่กลางบ้าน
ได้แล้วดอก โอ้ย
มักมาตัวแดงๆอันนี้ฮะ มักดอกแรกนี่ ไปเบิ่งหมักม่วงก็จะมันทรายพี่น้องเพื่อจะไปหาเก็บมะเขือคืนอีกนี่อันนี้เปิดเวลาเปิดกันสั่นภาพมันบ่ชัดสีมืดๆแล้วก็บ่ชัดเจนจุลัวอยู่ เอาไม้ก่อน มาอีกทีหนึ่งหมักมี่เอ้ยชัวหมักมี่หมักงิ้ว หมักงิ้วแห้งเบิดเลย แห้งลายกะปอกบ่คักเลยพี่น้องเอ้ย ต้องต่อยอันแบบนี้มันซ้ำนี่เลยก็ต่อยแล้วก็ เอาไปอบไว้ให้มันออกเหลืองๆจักหน่อยปอกพอดีม่วน ป้าในนี่มาบัดนี้ก็เจ้า วังหันมันเป็น พั่วหนึ่ง พั่วหนึ่งลายอันนั้น ลายหมากมาบัดนี้เรือหมากเดียวก็จะดึงไปกินแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวอันนี้โตมันเขาก็เป็นหมากใหม่ พั่วนะแล้วเราดกเนาะพี่น้องนี่ โอ้คือมืดแท้เนาะอันนี้ มันบ่หลาย ผู้ใดมาเห็นก็แม่นไปกินน้ำเรือมันยอมแย่มอยู่ ขับไม้เทิงเด้ย้อนเอาตัวมันดกๆค่ะไปกิน ให้หน้าช่วงฤดูนี่ แห้งแล้งคักป่าก็แห้งแล้งคักมีแต่ ใบตองมันหล่นเนาะ เฮ็ดอะไรเด้สิแม่นเทิง มื้อน่ะเจ้าข่อยเอาไม้ตัวใดมา มันดกโพดนะพี่น้องตัวนี้ค่ะ อันนี้นะมักงิ้วเด้ติดกับมักงิ้วนะมักม่วงนะ มันดกโพดง่าจนสิหักแหละ คำได้แม่นแล้วก็หล่นลายหมากแล้วค่ะ โอ้ยแดงหลายแท้ พอ แดงหลายหลายพี่น้องเลย เบิ่งนะพี่น้องหมูแดง จับชงกับ เอาสองหน่วยพอแล้วก็ ไปยืนนะหมดแม่นหมกม่วงหาหมูแดง ไต่เขา ค้าส่งค้าเสือ ยางมันย่อยใช้มือเด้ นี่ พวกที่คอยแม่นเอาดกดก มันยังดกอยู่เลยค่ะ มีพวกเดียวนั่นแหละลูกโตต่ำๆแถวนี้บ่ได้เอาซ้ำ พอแหละบัดนี้พี่น้อง เอาไว้กินซุก แต่กว่ามันจะสุกนี่ก็บ่ฮู้สิเหลือจักหน่วยดอกเนาะ หมุดแดงหลาย มาหาขุดเอาข่าคนพี่น้อง ข่าก็ อยู่อันนี้เนาะ อยู่สวนตัวนี้มันบ่มีน้ำหดน้ำสร้างอันนี้มันกระเพเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มันบ่มีน้ำหดก็เลยบ่ได้หด หาบมาหดก็บ่ไหวไกล พูดแล้วฝนตกพูดแล้วมันสิเกิดหน่อ เดือน 5เดือน 6ฝนตกพูดแล้ว ส่งหน่อ แห้ง กกมันคือหักเบิดเนาะนี่ มันหักเองมันหมด ส่งในกระเป๋าค่ะห้านตัวหนึ่งเปลี่ยนลูกในกระเป๋าลายห้อยลุ่มพี่ทางลงหัวคันไดพี่ น่าสิเป็นขาป่า แล้วก็กอเหงาสุดผู้บ่ขาป่าหรือตัวใด ฮะ คำน้ำใกล้เนาะ น้ำใกล้ว่าเปิดใช้ยางหดตลอดมันออกได้นี่ มันเกิดหน่อแล้วแหละคำหดมันตลอดนี่สร้างตัวนี้กระเพเลยหาบมาหดกับบ่ไหวแม่มันก็เมื่อย ก็เลยบ่ได้หดมันปล่อยตามธรรมชาติคำว่าพ้นตกกูเลยพี่น้องเอ้ย บวบแห้งมันหล่นลงมัน ขุดเอาก็ขุดเอาทางนี้ ตัวแจแคมหัวเมื่อกี้อยากลงมาเบิ่งแม่ จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้าลุง
ตายเลย แรงฝนตกฝนสิปุ่ง
ฝนตกไปแล้วมันเกิดหนอ ได้กองม่วงนี่คือใหญ่ลงหันยังน้อยๆเหี่ยวๆขึ้น แห้งแล้งเด้อพี่น้องยาม อยากเข้ามาบ่
ไปเที่ยวกันนะผู้นั้นไป
บ่ไป เข้าหัวน้ำเห็นยังเดี๋ยวแม่ก็ตามไป
ไปเด้อไปเด้อ
เดี๋ยวไปน้ำเบะใหญ่หวย บ่ไปก็อย่ามันเดี๋ยวเขาพามันย่างไปดอกไปเก็บเอามะเขือคืน
มาจะเอาข้าวมา นี่แม่
โจมเข้าให้แน่อย่าเข้ามาน้ำ
ข้าว แม่จะเอาข้าวเออ โอ้ยมันหก
ฮ้อนหนูฮ้อน
โอ้ยหอดข้าว
ข้าวคุโทข่าแล้วก็จะไปสวนต้นนั้นแล้วก็เก็บมะเขือแล้วก็เมื่อแล้วพี่น้องมันแดดฮ้อนทรายแล้วเนาะ หิวข้าวนะที่กินข้าวเช้าบ่จอนเพิ่นปั่นกินแล้ว ปั่นกินน้ำพ่อเพิ่น มิวกี้กินจักคำเฮ้ย มิวกี้ก็กินแล้วกินแล้วบ่น้ำฮะ ปกติพูดแล้ว มากินอยู่เฮือนพูดแล้วพี่น้องเอ้ย มันขึ้นไปอิ่วน้ำละน้ำมันบ่มีแหละลูกมันบดได้เลย
อันนั้นมันรู้แล้ว
เพิ่นอิ่วน้ำมึงนะเพิ่นอิ่วน้ำ หมดน้ำ มันนักจนสั่น พุดเอาหัวข่าก่อนจักหน่อย โอ้ยใส่หันใส่นี่ฝนตกมาพูดแล้วมันสิโป่งหน่อ
บอกให้โผล่มึงซื้อ
ทำสายยางใกล้ๆฉีดใส่ตลอดนี่โป่งในเฮือน
ให้โผล่มึงซื้ออันนั้นมาดึงขึ้นมาถ่ายออกพอได้อิ่วเนาะ
เออ
ไม่รู้
เอาบุหลายดอกเอาพอได้ใส่หันที่นี่ผักบัวจะยังอยู่ที่เบะ
นี่ไง
เบิดแล้วผักบัว
ดูหัวฮะ
ใบมันค่ะ เก็บเอาเมื่อใส่แกงเขียดหน่อย
บุมี
บ่มีโอ้ย ก้นเบิดแล้วบ่
ได้ที่ นี่ดูทาง
พอทำอยู่กับพอ
หมุดบ่อครบเพิ่นค่ะ มันก็เก่าอยู่
เพราะว่าเขาเอาเมื่อไว้ใส่ต้มกันต้มอยู่
ว้า แม่นอะไรดูครบ หมุดหมุดครบ
เอาอีกจักหน่อยดิ
หมุดเด้อ
ส่วนนะปะเมื่อกี้ปะมัน หน่อยก็หน่อยเอาดิพี่น้องพอเลย ผมไว้ อยู่ตัวนี้มันผัดงามอยู่ได้หัวขาอยู่ส่วนตัวนั้นมันเป็นดินแข็งๆดินอันย่ำเด้อพี่กี้ มื้อหนา3-4หน่วยอมเข้าไปบาดเดียวบ่ย่ำโลดเมื่อกี้ให้สิเจาะตา มันอยากไล่ลงคอเพิ่น หัวขาก็พอแหละทำ
ไปนี่ออกกูไป
ไปออกไปลูกไปไปเด้อแม่ก็ออกคือกันไปเด้อ
ออกดู เป็นบาดเป็นแผลหมด
เกาจะเป็นบาดอย่างน้อยค่ะ
ไปไปนี่
ใบติ้วก็เฮามาว่าหั่นมันโป่งอ่อน บัดนี้แก่เบิดละ น้ำอยู่หนองแฮงบกคักบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ โอเคพี่น้องเอ้ย บัดนี้ข้อยก็สิไปหาเก็บมะม่วง เก็บเอาอันมะเขือต่อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC เบิดสู่ผู้คนเด้อที่เบิ่งคลิป พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว เพิ่นตากหมากพริกเดี๋ยวนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี